อันนี้ก็เกินไปครับแค่เป็นแผลคุณพ่อก็แทบดูแลแบบคนพิการจะทำไงได้ล่ะครับก็ลูกสะใภ้ยังสาวและยังสวยขนาดนี้ตัวพ่อที่แสนดีจึงต้องดูแลแบบถึงเนื้อถึงตัว คำเตือนของคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานาถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยแล้วก็ขอล่วงเลยไปเลยนะครับกับการสปอยเมื่อลูกชายเอาแต่ทำงานจนไม่มีเวลาดูแลแฟนคุณพ่อเลยต้องทดแทนเวลาให้จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยเปิดเรื่องมาเลยนะครับณบ้านหลังหนึ่งเราก็จะได้เห็นนางเอกคนนึงเนี่ยอยู่บ้านกับแฟนซึ่งพอแฟนของนางเอกตื่นมาเนี่ยก็หงุดหงิดก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสายแล้วพอลุกขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบลุกไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนที่จะมากินอาหารที่นางเอกเนี่ยเตรียมไว้แต่พอกินได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องรีบวิ่งออกไปทำงานซึ่งนางเอกเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าแฟนเนี่ยจะไม่สนใจทั้งที่ช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้วันครบรอบแต่งงานแต่เหมือนว่าสามีของเธอเนี่ยจะไม่ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ซึ่งนางเอกเนี่ยก็แอบน้อยใจที่สามีของเธอเนี่ยเอาแต่บ้างานไม่มีเวลาแม้แต่กินข้าวที่เธอเตรียมไว้ให้แล้วจู่ๆก็มีมือปริศนาหยิบขนมปังไปกินซึ่งตาลุงคนนี้เนี่ยก็คือพ่อของนางเอกพร้อมกับบ่นลูกชายด้วยนะครับว่ามันก็แบบนี้แหละตั้งแต่เลื่อนขั้นเนี่ยเป็นหัวหน้ามันก็บ้างานขึ้นทุกวันแล้วนี่ก็ใกล้วันครบรอบแต่งงานแล้วนี่มี plan จะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่านางเอกเนี่ยก็ตอบนะครับว่าสามีของเธอเนี่ยยังไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยพอทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ยก็เอาแต่รีบไปทำงานอยู่ตลอดแล้วนางเอกเนี่ยก็เดินไปเก็บจานแบบน้ำตาซึมพอเวลาผ่านไปไม่นานก็มีเสียงดังเกิดขึ้นแน่นอนครับว่านางเอกเนี่ยเหม่อลอยจนทำจานหล่นบาดขาของตัวเองซึ่งตัวพ่อเนี่ยก็ได้รีบเข้ามาช่วยแต่นางเอกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับพ่อของแฟนเนี่ยก็เลยทำแผลให้แต่จังหวะที่ทำแผลเนี่ยนะครับไอตัวพ่อเนี่ยก็ได้มองซึ่งฉากนี้เนี่ยนางเอกเนี่ยใส่กระโปรงพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับว่ามันมีรูอยู่ตรงกลางให้มองและด้วยความที่นางเอกของเราเนี่ยยกขาตัวพ่อก็ได้สอดสายสายตาซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นบนซึ่งตรงนิ้วโป้งเนี่ยก็เหมือนจะมีเลือดออกไอตัวพ่อเนี่ยนึกตลกอะไรก็ไม่รู้จู่ๆก็ดูดไปที่นิ้วเท้าของนางเอกคือดูดแบบดูดจริงๆนะครับผมนึกว่าดูดตีนไก่แต่ช่างมันครับไม่เป็นไรตัวนางเอกที่ตกใจเนี่ยก็รีบเดินหนีทันทีซึ่งนางเอกเนี่ยก็ออกมาทำแผลด้วยตัวเองแล้วก็ขอตัวไปนอนพักผ่อนตัดภาพไปในวันครบรอบแต่งงานตัวนางเอกเนี่ยก็ได้นั่งรอทานข้าวพร้อมกับจัดอาหารมื้อสุดพิเศษเพื่อรอให้แฟนเนี่ยกลับมาบ้านแต่ดูเหมือนว่าแฟนของเธอเนี่ยจะไม่มาสักทีแล้วตอนนี้ก็ปาไปเลยครับจะ1 ทุ่มแล้วเรียกได้ว่านางเอกเนี่ยรอจนหลับไป2ตื่นขนาดเวลาถึงเที่ยงคืนตัวสามีเนี่ยก็ยังไม่กลับบ้านซึ่งพ่อของแฟนเนี่ยก็ได้เดินออกมาเข้าห้องน้ำก็ได้เห็นว่านางเอกเนี่ยกำลังรอลูกชายของตัวเองกลับบ้านอยู่ตัวของพ่อเนี่ยก็นึกสงสารจึงชวนนางเอกเนี่ยนั่งกินไวน์ไปเลยครับ2คนได้ข่าวว่าไวน์ขวดนี้ราคาแพงแล้วทิ้งไว้นานเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียเอางี้นะลูกเดี๋ยวพ่อเนี่ยนั่งกินเป็นเพื่อนซึ่งนางเอกเนี่ยก็เหมือนจะเสียใจก่อนเลยจัดไวน์ไปเลยครับยกเอายกเอาทำเหมือนไม่เคยกินมา10 ปีทำไงได้ล่ะครับทีนี้ก็คนมันเสียใจบอกเลยครับว่านางเอกเนี่ยกินจนเมาแล้วก็โผล่มาอีกทีนึงที่ห้องของพ่อพอลุกขึ้นมาต่อเนี่ยตัวพ่อก็ได้บอกว่านี่ห้องพ่อเองไหนพ่อขอดูแผลหน่อยสิเป็นยังไงบ้างก็เปิดผ้าออกมาดูครับแล้วจู่ๆตัวพ่อเนี่ยก็ได้เอาหน้ามาใกล้ๆไหนมาซิพ่อขอดูแผลหน่อยแล้วก็เหมือนเดิมครับแกะพลาสเตอร์ของนางเอกออกซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าฉากนี้ตัวพ่อจะทำอะไรดูดไปเลยครับนึกว่าซุปเปอร์ตีนไก่ใจแม่งได้จริงๆว่ะเป็นผมยังไม่กล้าทำแล้วตัวพ่อเนี่ยก็ทนไม่ไหวจับนางเอกของเรา MK ไปเลยครับยาวๆในฉากนี้พอตื่นมาเนี่ยนางเอกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยฝันไป แต่ที่ไหนได้ล่ะครับเพราะว่ามันเนี่ยคือความจริง ซึ่งพอตื่นมานางเอกเนี่ยก็วิ่งกลับไปที่ห้องตัวเอง เพราะว่าสามีของเธอเนี่ยกลับมาแล้ว แต่ที่ไหนได้ล่ะครับแค่กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็คุยกับนางเอกไม่กี่คำจากนั้นก็รีบวิ่งออกไปทำงานต่อ ซึ่งตัวพ่อเนี่ยก็เดินเข้ามาหา เธออยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป แน่นอนว่าอาการแบบนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีคนใหม่ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ แต่ผู้ชายอย่างฉันเนี่ยแค่มองก็รู้ เอาเถอะนะไม่ต้องคิดเสียใจ เดี๋ยวพ่อจะชดเชยให้ที่ลูกชายฉันไม่ทำแล้วก็ฟาดกันไปบนโซฟาอีกนิดนึง จากนั้นก็มาต่อตรงซิงค์ล้างจาน ซึ่งพ่อเนี่ยก็เข้ามาแบบไม่ถาม ฟาดนางเอกไปล้างจานไป จนหลังๆมาเนี่ยนางเอกก็เริ่มคิดจริงๆว่าสามีเนี่ยมีคนอื่น แล้วความรู้สึกของนางเอกเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไป จะทำไงได้ล่ะครับก็สามีเนี่ยเอาแต่บ่นด่าแล้วก็ใช้งาน ไม่เคยถามนางเอกสักคำว่าเหนื่อยไหมซึ่งตัวพ่อเนี่ยก็ได้เดินมาปลอบใจ เหมือนว่าคืนนี้จะไม่มีใครกลับบ้านสินะ และจากนี้ไปก็จะมีแค่เธอกับฉัน แล้วพอตกดึกมาเนี่ยนางเอกก็ได้มานั่งรอที่เตียง ซึ่งที่พ่อมันพร้อมเพรียงเนี่ยก็เพราะว่ามันเอาเพื่อนมาด้วย ซึ่งเพื่อนพ่อที่มาเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าของแท้ มีแฟนลูกแกจริงๆหรอ ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยขนาดนี้ จัดกันไปเลยครับ2-1แบบดีๆ จนตัวนางเอกต้องบอกว่าพ่อเธอพี่หนูเสร็จแล้ว แล้วในขณะนั้นสามีของนางเอกเนี่ยก็ดันกลับบ้านมา ซึ่งตัวมันเนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยรีบย่องเข้าไปดู บอกเลยครับว่าฉากนี้คาหนังคาเขา และหนังของเราก็ตัดจบไป ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับแบบคาอกคาใจ ก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ